สวัสดีค่ะวันช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ยายมาพามาพบกับใครคะพ่อเอ๊ะภักดี พลร่ำนะคะ พ่อเอ๊ะก็ออกมาหน้าเวทีค่ะ โชว์สเต็ปดาวร้ายนะคะ เต้นยั่วยั่วนะคะ มาดูการเต้นของพ่อนะคะว่าเป็นยังไง วอนแฟนเพลง FC แม่แม่นะคะ มาให้กำลังใจพ่อเอ๊ะระเบียบวาทะศิลป์ระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจ PR นะคะ ยังไงก็ เข้ามาให้กำลังใจพ่อกันนะคะ พ่อจะได้มีกำลังใจสู้ต่อไปนะคะ มาดูการเต้นสเต็ปของพ่อนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปสวยๆจากครูเอกมินิบิ๊กโชว์นะคะ เอกบิ๊กโชว์นะคะครูเอกครูมินินะคะ เอกบิ๊กโชว์ยังไงก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้กับ คุณครูทั้งสองท่านของเราด้วยนะคะ เรามาชมการ <coughs> ฟ้อนการรำของพ่อได้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
และด้วยคือและยังไปที่เป็นผู้ลองทางน้องเชียยังมาเปียขับความไม่เหงาของสมองมีหาสองดาวเรือเรื่องของกลุ่มพระสุขภาพสมมาลงไปสิมาพอต้องงามลุกกันน้ำไหลเตือนลงไปขอตอบแทนมาให้จะส่งใจไปด้วย ด้วยบุญนำพาลูกชาวนาลงบ้านดอนจากบ้านเหมือนลงไรก่อนได้สัญจรสู่วงการจากกันมันเกิดที่เจริญแสนทรมานโชคดีที่แฟนคนซ้ายวงการสมความตั้งใจไปหลายปีโอกาสดีเหมือนมีกำบังเพราะอยากเห็นจากดังที่เคยบังคิดกันก่อนมาโชคอย่างนี้ที่แฟนมีเมตตา รักของฟ้าสัญญาจะไม่ลืมพระคุณ บันเลงไม่มีใจเสียซองบันเลงไม่มีใจเสียซองเสียจากเจ้าไม่นักของอยู่ยังคิดหูบ่ได้ลายทุกคนถือเป็นบุญที่ผมที่ซอยสู้เอาไปเป็นแต่ไม่เคยไปที่ห้องคนยังน้อยที่บอกว่ายังไรเท่าลิ้นที่ว่าสิ้นที่บ่เกินมาบังตาตรงนี้ชีวิตสิบ่ลืมคุณค่า สิบ่ ลืมพระคุณทานพระคุณทาน เอาฟอนขอเสียงคนสิรวยไปนานเร็ว เอาฟอน เฮ้เฮ้ ซ่า
เอานำว่าพี่น้องมาเบิ่งลีลาการฟ้อน ของพระเอกยอดกตัญญูคุณน้องคุณเอกภักดีพลลำ ดาวร้ายในตำนาน นี่คือลีลาเอกลักษณ์ประจำตัวพี่น้องครับ ลีลาการฟ้อนฮอนแอวขึ้นมา เอาฟ้อนพี่น้องฟ้อน เอาฟ้อนน้ำกันกับหัวหน้าเด้อพี่น้องเด้อเอา อาบีแดนเสียงมา ขอเสียงปรบมือให้การต้อนรับสองหัวหน้า